ก็ยายนิดก็ลืมนะคะ ลืมพูดนะคะ ก็ อยากจะพูดว่า อาหาร ที่ทำไปนี่นะคะ ก็คือจะแบ่งแบ่งไว้ที่ไม่ได้ไปหมดนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือ ยายนิดก็เอา เอามาอุ่นใหม่อีกนะคะ ก็จะจัดเตรียมไปวัดนะคะ เพื่อนๆไปทำบุญด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ มานะคะมานะคะ ก็ไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือจานโชว์นะคะ แต่ที่จะเอาวัดไปวัดจริงๆ คือเราจะแยกนะคะ จะไม่ใส่น้ำ จะไม่ใส่ราดอันนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่ามัน มันก็จะดูดน้ำนะคะ ดูดดูดน้ำน้ำน้ำซอสนะคะ เพราะว่าตอนจะถวายเราค่อยค่อยค่อย ค่อยใส่น้ำซอสเราไปอุ่นอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็นะคะ อาหารนะคะที่ยายนิดทำนะคะยายนิดทำแล้วยายนิดก็คิดถึงคุณแม่มากๆเลยนะคะคุณเพื่อนๆนะคะ ทำอะไรก็อยากจะให้คุณแม่ได้กินด้วยนะคะ แม่ อันเฮ็ดกับข้าวก็คือฮอดแม่กูเถื่อเด้อนะคะอยากสิให้แม่ได้กินนำนะจ๊ะ ถ้าแม่ได้กินก็คือสิอ้วนเนาะแม่ แม่จ้อยจ่อยนะคะ แม่ยายนิดผอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่สบายไม่สบายด้วยนะคะ ล้มนะคะ ดีนะคะ ล้มช่วงปีใหม่ดีนะคะ ไม่เป็นอะไรมากนะคะ คือ คือไม่เป็นอะไรมากก็ไม่ใช่นะคะ กระดูกไหปลาร้าหักนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆนะคะ ฝากฝากฝากเออไม่ใช่ฝากนะคะ ก็อยากจะจะพูดว่านะคะ เอ่อ คนแก่นะคะ ถ้าปล่อยให้ให้อยู่คนเดียวเนาะท่านก็อยากจะไปเดินไปโน่นไปนี่นะคะ แล้วทีนี้ ลุกขึ้นลุกลงก็จะหน้ามืดตาลายนะคะ จะทำให้คือความดันไม่สูงก็ต่ำนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ช่วงเช้าๆเนาะยิ่งหนาวๆนะคะ คนแก่เนาะนั่งผิงไฟอย่างเงี้ย ลุกขึ้นลุกลงนะคะ คุณแม่ยานิดก็นั่งผิงไฟนะคะ ลุกขึ้นก็ ทำให้ล้มนะคะ ล้มแล้วก็ กระดูกไหปลาร้าหักนะคะเพื่อนๆช่วงปีใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็ยัง ยังไปกายภาพบำบัดนะคะ ดีนะคะว่าไม่เป็นอะไรนะคะ ก็ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุ้มครองคุณแม่นะคะ ให้ไม่ให้เป็นอะไรมากมายนะคะ ถือว่าไม่มากมายนะคะ เพราะว่าบางคนคนแก่เนาะถ้าล้มแล้วก็จะลำบากนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่หายนะคะ เพื่อนๆคะนะคะ คิดฮอดแม่จังเลยเด้อแม่จ๋านะคะ อยากให้อยากให้อาหารทุกอย่างที่ยานิดทำเนาะอยากจะให้คุณแม่ได้กินนะคะ คุณแม่ก็คงจะมีเนื้อมีหนังขึ้นมานะคะ คุณแม่ผอมมากมากนะคะ คุณแม่ยานิดก็อายุเก้าสิบแปดแล้วนะคะเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะคะยานิดก็จำไม่ได้นะคะ ก็ปีนี้ก็คงจะเป็นเก้าสิบแปดเนาะปีที่แล้วเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมนะคะ เอ่อใครๆที่นะคะใครๆที่ได้ดูแลพ่อแม่นะคะ ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนานะคะ เป็นบุญเป็นวาสนาจะถือว่าท่านเป็นภาระนะคะ เพื่อนๆขานะคะ เลี้ยงท่านเลี้ยงแล้วก็เอ่อเลี้ยงดูเรามานะคะ อย่างอย่างบ้านยานิดก็คุณพ่อเสียตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบนะคะ คุณแม่ก็เลี้ยงลูกมาหกคนนะคะ ก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวนะคะ มาคนเดียวนะคะ เพื่อนๆหาเลี้ยงลูกเนาะลูกหกคนนะคะ เอ่อคุณพ่อยายนิดนะเสียชีวิตตั้งแต่ อายุยังไม่เยอะนะคะเพิ่งสี่สิบกว่าๆใช่ไหมคะแม่ นะคะ คุณแม่ก็เลี้ยงลูกมาหกคนนะคะเพื่อนๆใหญ่โตหมดนะคะ ก็ เพื่อนๆหรือไม่ใช่เพื่อนๆหรือว่าทุกๆคนนะคะที่มีโอกาสนะคะได้ดูแลพ่อแม่นะคะ ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนานะคะเพื่อนๆขานะคะทำดีกับพ่อแม่นะคะมีแต่วันเจริญเจริญนะคะมีแต่เจริญเจริญนะคะเพื่อนๆ ดูแลพระในบ้านนะคะอันดับแรกนะคะเพื่อนๆขานะคะ เจนนี่ก็อยากจะมีแบบนั้นนะคะถ้าอยู่ใกล้นะคะเจนนี่ก็เคยพูดหลายๆรอบแล้วนะคะอยากจะเอาคุณแม่มาอยู่ด้วยนะคะ อยากจะดูแลนะคะอยากจะดูแลคุณแม่นะคะ จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆไม่ใช่โอ้ยพูดได้นะคะอยู่ไกลนะคะอยู่อยู่ไกลแบบเรานะคะเราก็สามารถดูแลได้ได้ได้อย่างอื่นได้นะคะ ก็ส่งให้ความช่วยเหลือแบบอื่นนะคะแต่เยนนี่ก็โทรหาคุณแม่เกือบทุกวันนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปเยนนี่นะคะไม่ว่าจะยาวจะสั้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะไม่มีใครดูนะคะ คุณแม่ดูทุกวินาทีเลยนะคะคุณแม่ก็บอกว่าโอ้ยอีนางอันคลิปเจ้าหัน ก็เจ้ามีแต่ขันรายการหลายเหมือนว่านะเราบ่ฮู้ว่าโฆษณานะพี่น้อง ก็เจ้าขันรายการหลายหลายไหมแม่ลนอยากฟังเสียงเจ้าเว้านะคะคุณแม่ของยายนิดนะคะเพื่อนๆก็คิดถึงนะคะแม่ขานะคะคิดถึงมากๆนะจ้า ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อนะคะจักเมื่อใดจังสิได้เมื่อนะคะไปทำอาหารให้คุณแม่รับประทานนะคะยายนิดกลับบ้านก็ยายนิดก็ไปปนบัติปนบัติรับใช้นะคะ ไม่ใช่รับใช้สิเอ่อช่วยเอ่อ ภาษาไทยยายนิดก็ลืมนะคะก็ก็ไป ไปไปทำให้คุณแม่นะคะนะคะไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินนะคะเรื่องโน้นนี่นั้นนะคะก็จะอยู่ใกล้ชิด ดูแลใช่ดูแลคุณแม่นะคะจะไปดูแลคุณแม่นะคะ ก็อยากจะกลับบ้านนะคะเพื่อนๆนะคะคุณแม่ก็แก่มากแก่มากๆแล้วนะคะ เนาะ คิดดูนะคะเลี้ยงเรามาตั้งแต่ โอ้ยลำบากมากเลยนะคะคุณแม่ของของยายนิดนะคะ หาเงินส่งยายนิดเรียนนี่ลำบากมากๆเลยนะคะสมัยนั้นไม่ค่อยที่หมู่บ้านยายนิดก็ไม่ค่อยนิยมที่จะเรียนหนังสือกันนะคะเพื่อนๆ คือสมัยนู้นนะคะส่วนใหญ่ก็มันห่างไกลความเจริญเนาะ คุณแม่นะฝ่าฟันนะคะฝ่าฟัน ที่จะให้ยายนิดได้เรียนหนังสือจนจบนะคะจบม.ปลายนะคะเพื่อนๆนะคะ ต่อสู้คนเดียวเนาะคุณพ่อก็เสียไปตั้งแต่ยายนิดยังเด็กๆนะคะเพื่อนๆขานะคะ เอ่ออันนี้คงจะได้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะอันนี้ก็คลิปพูดคุยนะคะเพื่อนๆพูดคุยก่อนไปวัดนะคะเพื่อนๆนะคะ เอ่อยายนิดก็จะจัดใส่กล่องนะคะอันนี้ก็จะใส่กล่องใส่กล่องนะคะแล้วก็อันนี้ก็ ของหวานนะคะเอ่อ มันนะคะมันม่วงเอ่อมันม่วงแล้วก็เอ่อมันสำปะหลังนะคะ เขาเรียกขนมมันสำปะหลังนะจ๊ะเพื่อนๆยายนิดก็เบอร์เบอร์นะคะเพื่อนๆลุกตั้งแต่ ตีสี่สี่กว่าๆกับตีห้าตีห้าเนาะตีว่าตีห้าแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นองุ่นนะคะองุ่นแดงนะคะก็จะ ที่จะทำไปวัดนั่นแหละค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เพราะว่ายายนิดนึกว่าโอ้ยยายนิดยังคิดถึงคุณแม่วันนี้ยังไม่ได้โทรเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวกลับจากวัดจังโทรหานะจ๊ะแม่นะคะนะคะ คุณแม่ค่ะนะคะ แม่ยายนิดกับโอ้ยนะคะ เดินไม่ค่อยไหวนะคะ ตอนนี้ก็เดินกับเอ่อเอ่อเอ่อที่เขาให้เป็นสี่ขานะคะ เดินเดินไปเดินมาในบ้านนะคะ ก็เดินไปแบบนั้นได้นะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ไปกายภาพบำบัดนะคะ ก็คงมันเห็นว่าไปทุกอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องนะคะที่ดูแลคุณแม่ของนะคะ เอ้หนูนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เบิ่งยายเนาะเอ้หนูนางน้อมนะคะ ก็ มีบุญมีวาสนานะคะ ได้ดูแลคุณแม่นะคะ ทุกคนที่ได้ดูดูแลคุณแม่ยายนิดถือว่ามีบุญมีวาสนานะคะ ได้ปฏิบัติรับใช้เนาะ ทำอะไรก็เจริญเจริญนะคะ เพื่อนๆนะคะ ดูแลพระในบ้านนะคะ คนแก่นะคะ เพื่อนๆก็เอ่อนะคะ ก็ จะชอบให้ลูกหลานนะคะ อยู่ใกล้พูดเอาใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ เอ่อไม่ใช่เพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆมีคุณแม่อยู่นะคะ แต่อันนี้ยายนิดก็จะฝากถึงพี่สาวนะคะ พี่สาวก็ดูแลคุณแม่ดีมากนะคะ พี่สาวน้องน้องสาวนะคะ ก็จะ ดูแลปฏิบัติดีมากนะคะ ก็ขอให้เจริญเจริญนะคะไอ้หนูเด้อให้หั่งให้มีนะคะไอ้หนูนางน้อมนะคะ แล้วก็หลานๆทุกคนนะคะ ที่ดูแลคุณยายนะ ขอบคุณทุกคนค่ะนะคะ รัก love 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 ฝากช่อง Saminya and Elisabet ด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่ก็ทีนี้ก็คุยนะคะ คุยเกี่ยวกับครอบครัวของยายนิดนะคะ ก็เกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ มีความคิดถึงนะคะ บางวันเราก็คิดถึงเราอยากจะกลับบ้านนะคะ นานแล้วไม่ได้กลับนะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet ด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ